สวัสดีครับไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานมาแล้วนะครับพี่น้องครับผม วันนี้มาพบพ้อกันนะครับใน สวนฝรั่งกิมจูนะครับนี่ เป็นจังไงครับกำลังแตกยอดไม้นะครับ สะพรั่งเลยนะครับพี่น้องครับ อันนี้นะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึง พามาเบิงแล้วกันนะครับพามาเบิงว่า หลังจากการตัดแต่งกิ่งนะครับผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับเดือนเศษแล้วล่ะนะครับผมที่ได้ทำการตัดแต่งกิ่งไปนะครับผมผลลัพธ์นะครับเป็นอย่างไรเนาะพาพี่พาน้องมาเบิงนะครับก่อนที่จะไปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานด้วยพี่น้องเด้อไปกันเลย ครับในการตัดแต่งกิ่งของเฮาเนี่ยนะครับผมเฮาจะตัดแบบ อ่าบ่ได้ตัดทำสาวเลยซะทีเดียวนะครับเฮาจะจงกิ่งหลักๆไว้นะครับจงกิ่งหลักๆไว้เนาะ ก็สังเกตเบิ้งนะครับสังเกตเบิ้งเขาจะจงกิ่งแบบ หลักๆไว้นะครับก็จะตัดแต่งกิ่งประมาณจะ อ่า หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ได้ตัดเป็นไม่ได้ตัดเป็นตอเลยนะครับ นี่ครับผม กะ การตัดแต่งกิ่งนะครับก็จะเฮ็ดให้ ต้นมะสีดาของเขาเนี่ยนะครับแตกยอดใหม่นะครับสร้างกิ่งใหม่ขึ้นมานะครับ เมื่อเขามียอดใหม่นะครับ เขาก็จะมีลูกนะครับก็จะมีลูกมีผลฝรั่งออกมานะครับนี่เป็น ธรรมชาตินะครับธรรมชาติของฝรั่งนะครับ ที่เขาใส่คำว่ายิ่งตัดยิ่งแตกนะครับก็สามารถที่จะใส่กับฝรั่งได้นะครับก็มีท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับก็ถามมาว่าตั้งแต่ปลูก มักซิดามานะครับบ่เคยตัดแต่งกิ่งจักเทียนะครับผม นี่นะครับ ก็นี่แหละคือผลของการตัดแต่งกิ่งนะครับผมก็มีคลิป เกี่ยวกับแนะนำนะครับเกี่ยวกับการตัดแต่งกิ่งอยู่นะครับกลับไปหาเบิ่งใน playlist นะครับที่มีชื่อว่าการปลูกและการดูแล ฝรั่งนะครับผม นี่นะครับ แตกออกมาแล้วก็จะมีดอกนะครับนี่ ดอกนะครับออกมาละนี่ ก็จะไม่ได้มีทุกยอดนะครับ มันจะมีเป็นบางยอดที่ ที่ให้ ที่ให้ดอกนะครับผมนี่อย่างเช่นทั้งสี่นะครับ กับบ่มีนะครับ เขาจะให้ให้ให้ลูกให้ดอกนะครับก็จะอยู่ประมาณคู่ใบที่สามคู่ใบที่สี่คู่ใบที่ห้านะครับผมอย่างเช่น แบบนี้นะครับ คู่ใบที่หนึ่งสองสามเห็นไหมครับเขาจะแตกออกมานะครับ แตกออกมานะครับถ้ามันยาวกว่านี้แล้วนะครับก็แสดงว่าเขาบ่ให้ เขาบ่ให้ลูกแล้วนะครับอย่างเช่นกิ่งนี้ครับ เห็นไหมครับ ยาวแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เจ็ด แปด นะครับ แปดคู่ใบแล้วนะครับ ยังบ่มีลูกเนาะ ก็แสดงว่ายอดเนี่ยครับ เขาบ่ เขาบ่ให้ลูกแล้วนะครับ เขาก็ทำการเด็ดเลยนะครับ นี่เหลือไว้จาก หนึ่ง สอง สาม จากสี่คู่ใบก็ได้ครับ เด็ดออกเลยครับผม เพื่อที่จะบังคับให้เขานะครับ แตกยอดใหม่ออกมาจากตรงนี้เนาะ นี่นะครับ เขากลับมาเบิ่ง เช่นแบบนี้นะครับ มีอยู่นะครับ อาจจะบ่สมบูรณ์ เขาก็สามารถที่จะเด็ดได้ครับ นี่เขาก็จะแตกลูกออกมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้ครับพี่น้อง นี่โมมีนะครับ เด็ดโลดครับ อย่าเด็ดยาวหลายนะครับ เพราะว่าอย่าง เพราะว่าถ้าแตกยอดมาใหม่นะครับ กิ่งเนี่ยเขาจะแข็งแรงครับ นี่แหละครับผม ก็จะมีลูกออกมาเนาะ หลังตัดแต่งกิ่งประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะเริ่มแล้วนะครับ จะเริ่มแล้ว ช่วงนี้เขาก็ทำการ อ่า ให้ ให้น้ำนะครับผม ให้น้ำ แต่ก็อย่าให้หลายนะครับ ถ้าให้หลายเกินไปเนี่ย เขาจะสลัดลูกนะครับ สลัดลูก นี่ครับผม ตัดแต่งกิ่ง เขาก็จะได้ทรงพุ่มใหม่นะครับ เขาสามารถที่จะแต่งทรงพุ่มได้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นฝรั่งนะครับ อายุประมาณปีกว่าๆนะครับ เกือบขอนไปทั้งสองปีพุ่นแล้วครับ ก็ให้ผลผลิตมาแล้ว สองรุ่นใหญ่ๆนะครับ สองรุ่นใหญ่ๆเนาะ แตกยอดกำลังงามเลยนะครับ นี่แหละครับผมปลูกไว้ก็ต้องตัดนะครับผม ถ้าเขาบ่ตัดเนี่ยนึงแหละ มันก็จะยาวไปเรื่อยๆนะครับ ยาวไปเรื่อยๆก็เฮ็ดให้เขาเฮ็ดงานลำบากนะครับผม แล้วก็ อ่า อย่างเช่นการห่อเสียมันก็จะลำบากนะครับ กิ่งก้านก็จะเกะกะนะครับ แล้วกิ่งพวกที่มันบ่จำเป็นนะครับ มันก็จะเปลืองปุ๋ยไปซื่อๆนะครับ อย่างเช่นจังซี่นะครับ เด็ดออกเลยครับ แล้วเขาก็แตกออกมาใหม่ กิ่งแบบนี้เขาบ่ได้ให้ บ่ได้ให้ลูกนะครับ บ่มีประโยชน์อย่างเลยนะครับ นี่เขาเล็ดออกเลยครับ เล็ดออกเลย แล้วเขาก็จะแตกออกมาใหม่ครับ ตามตา นี่แหละครับ ตาเก่าเขานี่แหละครับ อีกสักเดือน เดือนสองเดือน ประมาณประมาณสองเดือนครับผม เขาก็จะได้ห่อแล้วนะครับ ก็จะเริ่มห่อได้เนาะ อ่า นี่แหละครับผม กับพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งเนาะ ว่าตัดแต่งกิ่งหมากสีดาแล้วนะครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม มันก็จะโล่งนะครับ แดดส่องมาถึงนะครับ เขาก็จะเริ่มมีดอกนะครับ มีลูกออกมาเนาะ แล้วก็ในเรื่องของ อ่า โรคและแมลงเนี่ย ก็จะบ่มีครับผม ก็จะน้อยนั่นเองเนาะ อ่าครับผมเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ คลิปนี้เนาะพาทุกคนนะครับมาเบิง อ่า ต้นบักซีดานะครับ ที่ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องไร่เครือมงคลเกษตรผสมผสานนะครับจังไหนก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับวันนี้ ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ